คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่ง เรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
สายที่เก้าคุณปอนมาเล่าเรื่องล่าสุดบ่อลวงตายเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาคราวนี้มาพร้อมกับสองเรื่องราวสุดหลอนของคนที่รู้จักเกี่ยวกับตอนไปอยู่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีพรายค่ะ สายเก้านะคะคุณปอนเรื่องเล่าจากคนรู้จักค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณปอนกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะคุณปอน
สวัสดีค่ะคุณเจน
ตอนนี้ก็จะตีห้าแล้วค่ะ <laughs> คุณปอนค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือหลับหลับแล้วตื่นไหมคะหรือว่ารอเลย
ก็คือหลับไปจนถึงประมาณตีสี่แล้วก็ตื่นค่ะตั้งปลุกเอาไว้ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังน่าจะรอกันอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเชิญคุณปอนได้เลยค่ะ
ค่ะ เรื่องแรกที่จะเล่าเป็นเรื่องของคุณแก้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแก้วเนี่ยเขาเป็นสาวโรงงาน ในโรงงานหนึ่งจังหวัดของจังหวัดอยุธยาค่ะ
อืม ค่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นสาวท้องแก่
อืม
ทีเนี้ยเขาก็เลยลาที่ทำงานเพื่อกลับบ้านเกิด
ค่ะ
ซึ่งบ้านเกิดของคุณแก้วเนี่ยอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ หลังจากที่ลาคลอดกลับมาบ้านเกิดที่เพชรบูรณ์ ก็อยู่ได้ประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
คือตัวเขารู้สึก ปวดท้อง
อ๋อ
มันจะคลอดอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้แฟนไปส่งที่โรงพยาบาล ซึ่ง ไม่ขอระบุ ชื่อโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วกันค่ะ ทีเนี้ย พอตัวเขาอะถูกส่งมาที่โรงพยาบาล ทางคุณหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ย เขาก็เข้ามาตรวจปากมดลูกอะค่ะ ว่าพร้อมที่จะคลอดหรือยัง
โอเคค่ะ
ซึ่งคุณหมอแจ้งว่า เปิดสามเซนแล้วนะ แต่ต้องให้เราแอดมิทที่นี่ เพราะจะได้เป็นการสะดวกในการที่จะเกิด
อ๋อ
เขาจะต้องคลอดตอนวันนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบพร้อมเลย ทีเนี้ย ด้วยความที่เขามามันดึกแล้ว พยาบาลที่อยู่อ่ะ ก็จะเป็นเวรกะดึก เขาก็จะมีคนน้อย
อ๋อ
ก็จะมีพยาบาลทั้งหมดสามคน
ค่ะ
ก็จะเป็นพยาบาลสาวสองคน แล้วก็ มีอายุหนึ่งคน ขอให้พี่คนนี้ชื่อว่าพี่พยาบาลดาวแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยระหว่างที่เขาให้นอนรอใช่ไหมคะบรรยากาศของห้องทำคลอดอะค่ะ มันจะมีเตียงที่ให้นอนรอมีเตียงที่หนึ่ง
ค่ะ
เตียงที่สอง
อืม
เตียงที่สาม แล้วก็เตียงที่สี่เป็นเตียงที่คุณแก้วนอนค่ะ
ค่ะ
แล้วถัดไป ก็จะเป็นห้องขาหยั่งที่เอาไว้ทำคลอด
อืม
ส่วนห้องเนี้ยจะมีผ้าม่านผืนใหญ่ ที่ปิดกั้นอยู่
ค่ะ
ทำให้เรามองเข้าไปอ่ะมองไม่เห็นหรอก แต่จะมีบางแวบที่เป็น ลมของแอร์ค่ะ ที่มันพัดเข้ามามันก็จะมีปลิว
ค่ะ
นิดหน่อย
อ๋อ
ทีเนี้ยคุณแก้วก็ได้นอนรอบนเตียง ทีเนี้ยทางพยาบาลก็เข้ามาเช็คว่าแบบ พร้อมหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้พร้อมทาง พี่พยาบาลก็เลยบอกว่าต้องการผ้าห่มไหมเผื่อคนไข้หนาว คุณแก้วก็เลยบอกว่า อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ พี่พยาบาลก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวพี่ปิดไฟนะ
ค่ะ
คนไข้อ่ะ จะได้พักสายตา ก็คุณแก้วก็เลยแบบขอบคุณมากเลยนะคะ หลังจากที่พี่พยาบาลปิดไฟ
อืม
ทุกอย่างก็ปกติหมด
ค่ะ
แต่ด้วยที่คุณแก้วอ่ะ เขาเป็นคนที่หลับยาก
ค่ะ
นอนแล้วก็ มองไปรอบๆเนาะเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากนี้เราเป็นคนท้องแก่ใกล้คลอด
อืม
แล้วก็มอง รอบๆห้อง จนไปสะดุดที่ นาฬิกาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเข็มมันชี้ไปที่เลขสิบสองตรงกัน ก็คือเที่ยงคืน
อ๋อ ค่ะ
คุณแก้วก็เลย ทำการพักสายตาคือหลับตาแล้วคิดว่าแบบเออฉันจะพยายามนอน
อืม
แล้วก็หลับสายตา ระหว่างที่หลับสายตาไปเขายังมีสติสัมปชัญญะเพราะว่าเขาไม่ได้หลับเขาแค่พักสายตา พอเหมือนเขากำลังจะเคลิ้มอะค่ะคุณเจน
ค่ะ
เขาได้ยินเสียง เออ
อ้อ
เออ
ค่ะ
เสียงคนเบ่งท้องกำลังจะคลอดแล้วก็เสียงตบเพี้ย ตบเตียงอะ
อ้อ
ทีเนี้ย คุณแก้วอะ เขาก็หันไปตามเสียงไงที่เป็นผ้าม่าน
ค่ะ
ก็เจอเงาค่ะเจอเงาคนคลุกคลักคลุกคลักอยู่ในเตียงขาหยั่ง เสร็จแล้วอะ สักพักหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงเล็บอะมันขูดกับพื้นอะกูดกูดแล้วก็แบบก็แก๊กก็แก๊กอยู่ตรง เตียงอะมันเหมือนคนที่ที่มันตะเกียกตะกายอะ ทีนี้คุณแก้วได้ยินเสียงนั้นก็ เฮ้ยถ้ามันมีคนมาคลอดอะ เราต้องเห็นสิ
ค่ะ
เราต้องรู้ อะไรวะแต่ด้วยความเขาท้องอะ เขาก็พยายามลุกขึ้น ข้างเตียงมันจะมีสวิตช์ไฟใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็พยายามเปิดอะค่ะ แต่เปิดไม่ติด
อ๋อ
เปิดไฟแบบแต่คือตัวเขาอะมองที่ผ้าม่านก็เห็นเงาไง
ค่ะ
เขาก็เลยอยากจะเปิดไฟว่ามันมันมีคนหรือมันมีอะไรไหมแต่มันเปิดไม่ติดค่ะ ระหว่างที่เปิดไม่ติด
อ๋อ
เสียงกรีดเล็บอะค่ะที่อยู่ตรงผ้าม่านอะ คือปอนเล่าแล้วว่าผ้าม่าน มันติดกับเตียงสี่ที่เขานอน ตอนนั้นอะเขาใจสั่นตัวสั่นมือสั่นไปหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเขาอะกลัว เพราะว่าไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะว่าเขาไม่กล้าไปมองตรงนั้นไงเพราะมันเป็นห้องที่ทำคลอดอยู่แล้วเราเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ที่มันแปลกคือ ทำไมมันไม่เปิดไฟ
อ๋อ
คุณเจนเข้าใจเลยเนาะฟิลนี้เขาก็เลยคิดว่าเขาโดนผีหลอกแล้ว
ค่ะ
ทีเนี้ยคนท้องแก่อะ คือพยายามลงจากเตียงแล้วพยายามเดินไปหาพยาบาลอะแต่มันวิ่งไม่ได้ ก็เดินแบบพยายามแบบเร่งตัวเองอะเพื่อที่จะไปหาพยาบาลนะคะ แล้วทันทีที่เข้าไปที่ห้องพยาบาล
ค่ะ
เขาก็เปิดประตู แล้วก็พุ่งตัวเข้าไปในพยาบาลเลย
อ๋อ
ทีเนี้ยพยาบาลทั้งสามก็ถามว่าคนไข้เป็นอะไร ทำไมไม่นอนที่เตียงเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
คุณแก้วเขาก็ เล่าทุกอย่างในเหตุการณ์ที่เขาได้เจอมาเมื่อกี้ค่ะ ให้พี่พยาบาลฟัง
ค่ะ
แล้วพี่พยพี่พยาบาลดาว เขาก็พูดขึ้นมาว่า อ๋อ เขายังไม่ไปสินะ ตอนนั้นคุณแก้วแล้วก็พยาบาลสาวอีกสองคนอ่ะ เขา มองหน้ากันเลยว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรวะมันคืออะไรอ่ะ ทำไมพี่พยาพี่พยาบาลดาวเนี่ย พี่ดาวเนี่ยเขาถึงพูดแบบนี้
อ๋อ
อ่าพี่ดาวเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอะค่ะ มันมีสาวประเทศเพื่อนบ้านค่ะเขาท้องแก่ทำงานอยู่ในตลาด แล้วก็
ค่ะ
คือจะคลอดแล้ว ก็เลยพาตัวมาตอนเที่ยงคืนนี่แหละค่ะ มาทำการคลอดที่ห้องคลอดนี้ ระหว่างที่ทำการคลอด ก็คือก็ใช้เสียงช่วยกันเบ่ง แบบอืดอืดอย่างนี้แหละค่ะ ประมาณเกือบสองชั่วโมงค่ะ แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะคลอดเลย จนทางคุณหมออะค่ะ เขาก็ช่วยเปิดปากแผลเพื่อให้มันคลอดง่ายขึ้น แล้วก็ ให้ สาวท้องแก่เนี่ย เบ่ง
ค่ะ
พอเบ่งรอบนี้ค่ะ หลังจากที่อืดอืดกันมาสองชั่วโมงแล้วก็มาหลังจากเปิดปากแผลเนี่ย ปรากฏว่าเสียงของคนเบ่งอ่ะ เออ ทีเดียวแล้วก็เงียบไปเลย หลังจากที่เงียบทางพยาบาลพี่ดาวอะค่ะแล้วก็คุณหมอก็ได้เอาเครื่องกระตุ้นหัวใจมา พาทำการกระตุ้นไปสองครั้ง แล้วคุณหมอก็ทำหน้าเศร้าอะค่ะแล้วก็หันมาบอกกับพยาบาลทุกคนว่าแบบคนไข้เสียแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืม
แต่เด็กยังอยู่อะค่ะ ทีเนี้ยทาง
อ๋อ
คุณหมอก็ได้ไปบอกเจ้าของ ไข้ก็คือเจ้าเจ้านายของเขาอะค่ะที่เป็นที่มาส่ง
ค่ะ
คนท้องเนี่ยว่าตอนนี้แม่เด็กเสียชีวิตแล้วนะแต่ว่าเด็กยังอยู่ตอนนี้กำลังทำคลอดเด็กอยู่
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันทำคลอดเด็กจนจนคลอดออกมาได้ แล้วหลังจากนั้นก็ คนที่อยู่ในแผนกนี้ แผนกสูติเนี่ยที่ทำคลอดกันเนี่ยก็ใครที่ได้รู้เรื่องราวอ่ะก็พากันย้ายแผนกย้ายอะไรกันไป
อืม
ส่วนพี่ดาว ก็เคยเจอค่ะ แบบ คุณแก้วนี้เลย แต่พี่เขาไปทำบุญ หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอกันอีก
ค่ะ อ๋อ
ทันทันทีที่คุณแก้วอะค่ะฟังเรื่องของ พี่ดาวเล่าจบแล้วก็พยาบาลสองคน ทุกคนก็จับมือกันแล้วก็คุณแก้วก็บอกว่าหนูไม่กลับไปที่เตียงแล้วนะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของคุณแก้วก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
อ๋อน่ากลัวขนลุก
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องราวของลุงนะคะลุงของของปอนเอง
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าปีที่แล้วค่ะ คือลักษณะบ้านของลุงอะค่ะเขาจะอยู่ท้ายหมู่บ้าน แล้วหมู่บ้านตรงเนี้ย หน้าบ้านของลุงอะห่างกันประมาณสัก ไม่ถึงสิบเมตรอะค่ะ มันจะเป็นสระน้ำของหมู่บ้านที่เขาไว้ใช้ทำประโยชน์
อ๋อ
แล้วก็บ้านลุงเนี่ยมันจะติดเลยบ้านลุงจะเป็นที่ลุ่มต่ำอะค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นสระตรงนี้ก็จะเป็นเนินขึ้นสูงถูกไหมคะแต่มันอยู่ติดหน้าบ้าน ใช้คำว่ามันอยู่ในในในบ้านเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ย หลานของลุงอะค่ะเขารักมากเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
น้องจะเป็นอ่าแนว แอล จี บี ที อะค่ะ จะเป็นเด็กที่น่ารัก
ค่ะ
ร่าเริงเรียนเก่ง
อืม
แล้วก็ขอให้ชื่อว่าน้องบอลแล้วกันนะคะ
ค่ะ
บอลเนี่ยเด็กอายุสิบสี่ค่ะ เขาก็ปิดเทอม แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าแล้งค่ะน้ำมันไม่ได้ลึกมันไม่ได้มีเยอะมันไม่ได้เต็มถึงขนาดแบบพื้นที่หลายๆไร่อะเนาะมันก็จะมีลุ่มต่ำเนาะมันจะเดินได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยเขาก็มาขอลุงค่ะกับเพื่อนประมาณ สามสี่ คน ว่า เขาจะเรียกลุงว่าพ่อค่ะพ่อ หนูไปเล่นน้ำนะหนูขอไปเล่นน้ำ
อ้อ
เออเออเออลุงก็บอกอย่างเงี้ย แล้ว ทันทีที่เขาบอกว่าเออเออเออแล้วเขาเอาไปเล่นน้ำ รวมแล้วว่ามันไม่ถึงสิบนาทีค่ะคุณเจน
อืม
เพื่อนของน้องบอลวิ่งมาบอกลุง ไอ้บอลจมน้ำไอ้บอลจมน้ำ
อ๋อ โอ้ค่ะค่ะ
ลุงกับป้าแล้วก็พี่ชายพี่เขยอ่ะคือในบ้านอ่ะสี่ห้าคนอ่ะผู้ชายอ่ะ วิ่งกันมาที่ตรงที่จุดที่เขาบอกว่าไอ้บอลหาย
ค่ะ
ปรากฏว่าหาไม่เจอ
อ๋อ
ลงไปช่วยยังไงก็หาไม่เจอ
ค่ะ
ระหว่างนั้นนะก็โทรตาม กู้ภัยกู้ชีพมาเนาะ แล้วก็ชาวบ้านมาช่วยกัน <clears throat> ช่วยกันหาค่ะ
ค่ะ
ไม่เจอค่ะคุณเจน
โอ้ย
คือตอนนั้นลุงเขา กับกับป้าเนี่ยแบบเขาสุดแล้วเขาเข่าอ่อนไปหมดแล้วคือเขาแบบ ร้องไห้เสียใจคือเขารักมาก
อืมอืม
คือเขารู้ว่าเสียแล้วแต่คือเขาหาร่างไม่เจอ
ค่ะ
ทีเนี้ยทีมนักประดาน้ำอ้อขอโทษค่ะเขาเล่นน้ำกันตอน บ่ายสองค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
พอคำว่าบ่ายสองที่ปอนบอกไม่ถึงสิบนาทีอะเนาะ
อ๋อ
มันก็ยังอยู่ในเวลาที่ มันไม่ได้มันไม่ได้ค่ำอะค่ะ
ค่ะยังสว่างอยู่เลย
ใช่กู้ภัยก็มา ถึงประมาณบ่ายสาม
ค่ะ
คืองมตั้งแต่บ่ายสามทีมประดาน้ำเนี่ย งมตั้งแต่บ่ายสาม
โอ้ย
จนถึงสามทุ่มไม่เจอ
อืม
ตอนนั้นลุงเขารู้สึก แย่แล้วเขาก็ เขาก็เคยแบบเหมือนเขาเขาเคยเรียนพวกนี้มาเขาก็มีวิชาอยู่ เขาก็เลยโทรไปถามเพื่อนเขา ว่าเนี่ย หลานเขาจมน้ำ กูจะหาเจอได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นมึงเข้าทรงร่างทรงดูให้กูหน่อยลุงบอกงี้
อืม ค่ะ
แล้วร่างทรงอ่ะเขาก็เข้าไปในเขาก็เข้าไปในยานของเขาอะค่ะ แล้วเขาก็พบว่า หลานมึงอะโดนผีพายมันจับไว้อยู่
โอ้
มันไม่ปล่อยออกมา
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะลุงเขา โมโหมาก เพราะเขาคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มันผีพายมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบตอนนั้นเพื่อนลุงก็ยังไม่ได้เล่าบอกอะไร
ค่ะ
จนกระทั่ง กู้ภัยบอกว่า เดี๋ยวน้องก็ลอยมา เดี๋ยวน้องก็ลอย
อ้อ
จากวันนั้นข้ามคืนไป จนถึงอีกวันหนึ่งถูกใช่ไหมคะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เจอค่ะคุณเจน
โอ้ยตายแล้ว
จนเข้า สี่สิบแปดชั่วโมงจากสี่สิบแปดชั่วโมงก็ไม่เจอ
อืม
ทางเพื่อนลุงเลยบอกว่า มึงไปทำพิธีเลย มึงไปแต่งของแต่งขันมา แล้วมึงไปเอาไก่มา
ค่ะ
แล้วมึงเชือดไก่ลงน้ำ
อ๋อ
ให้พร้อมกับที่มึงจะหา มึงไปรอจัดการ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ กู้ภัยทุกคนน่ะ เขาอยู่ เพื่อทำพิธี ตอนเที่ยงนะคะ
ค่ะ
คือ พี่ชายของน้องบอลน่ะ เขาพูด ขึ้นมาดังๆเลยเขาถือคันเบ็ดค่ะ
ค่ะ
แล้วลุงก็ถือไก่ คือเขาต้องทำพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
น้องพี่น้องบอลบอกว่า ขอให้น้องกำเบ็ดขึ้นมาเลยนะ
อ๋อ
ขอให้กำขึ้นมา ถ้าได้ยินเสียงพี่กำขึ้นมา
ค่ะ
พอลุงเชือดปุ๊บเขาขว้างเบ็ดปั๊บ มันรู้สึกติดอะไรสักอย่างเลยค่ะในคันเบ็ดอะ
อ๋อ
ทางนั้นอะแต่พอติดอะ ชักลอกแบบเบามากเหมือนมันไม่ได้หนัก เหมือนมันไม่ได้อะไรพอชักลอกมาเสร็จปุ๊บ ร่างของน้องบอลนะคะ
ค่ะ
กำเบ็ดตัวนั้นอะ มาจนถึงขอบฝั่งทีมกู้ภัยก็ลงมาเอาร่างแล้วทีมกู้ภัยก็พูดกับพี่ชายบอลว่า น้อง คือเขาดูในกำมือ เบ็ดมันไม่ได้เกี่ยวนะคะ
ค่ะ
มันกำหลวมๆแล้วมันขึ้นอะ
เฮ้ย
ทุกคนแบบ คือหันมองกันหมดเลยว่าเฮ้ยมันกำขึ้นมาได้ยังไง
อ๋อ
คือ คือมันอัศจรรย์มากมันมันเหมือนกับเฮ้ยมัน มันต้องคนในนั้นที่เห็นนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ เขาจัดการนำร่างทุกอย่างไปแล้ว เพื่อนของลุงก็บอกว่า เขารู้แล้วนะว่าอีผีพรายตัวเนี้ยมันมาจากไหน
อ๋ออ๋อค่ะ
มันมาจากฝายน้ำล้น ตอนนั้นมันเป็นช่วงน้ำท่วม แล้วมันเข้ามาอยู่แบบเหมือนก็ไหลมาตามน้ำอะค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็เข้ามาอยู่ในหนองน้ำกลางหมู่บ้านนี้ ลุงแค้นมาก เพราะ เขาอยู่มาเจ็ดสิบปีไม่เคยมีใครตายในสระนี้
ค่ะ
เขาอยู่มาแบบ ค่อนชีวิตของเขาแล้วอะ
อ๋อ
แล้วศพแรกอะ ที่ตาย แล้วเป็นสระหน้าบ้านอะ มันคือหลานรักของเขา
โอ้ยค่ะ
เขาเลยรู้สึกว่าแบบกูจะทำยังไงกับผีพายตัวนี้
อืม
เขาก็เลยให้ทำพิธี บอกว่าคือในช่วงนั้นมันที่ปอนอธิบายไปแล้วว่าหน้าน้ำมันไม่ได้เยอะอะค่ะ
ค่ะ
ลุงเขาก็เลย ไปจ้าง เครื่องสูบน้ำพญานาคอะค่ะ
ค่ะ
มาสูบน้ำออก พอทันทีที่มันรู้อะค่ะมันมาเข้าฝันตอนแรกอะ อย่าทำอย่าทำได้ไหมปล่อยไปได้ไหมคือไม่ได้ตั้งใจอยากได้บริวาร
อืม โอ้ยค่ะ
เห็นเด็กมันน่ารักดี ตอนนั้นลุงแบบกูไม่สน
อืม
แล้วพอตื่นเช้ามา แกก็ทำการสูบน้ำอ่ะ แต่แกจะได้ยินเสียงอีผีตัวเนี้ยมันร้องไห้กลางวันแสกๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วลุงก็พูดแล้วก็แกก็กำหมัดกำอะไรแกโมโหแกเป็นแบบแกแกรักหลานแกมากอ่ะ
ค่ะ
แล้วแกก็บอกกูไม่สนกูจะสูบ แกก็สูบน้ำออกจนแห้งเลยค่ะ เพราะว่าทางเพื่อนแกบอกว่าพอสูบออกไปแล้วมันก็จะไม่มีที่อยู่เพราะมันเป็นผีน้ำ
ค่ะ อ้อ
พอมันดินมันแห้งเขาก็รอน้ำฝนตกมาใหม่เดี๋ยวมันก็จะเต็มสระของมันเองเพราะมันเป็นสระแบบสระประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
เรื่องทุกอย่างก็มีประมาณนี้เลยค่ะคุณเจน
อือหือ เรื่องโรงพยาบาลก็น่ากลัวแล้วแต่ว่าอย่างเรื่องเรื่องผีพรายนี่เศร้านะคะ
ใช่ค่ะ
คือรู้สึกว่ามันมัน จะว่าผีพรายตัวนี้ยังไงดีคือไม่ใช่ว่าเห็นเด็กน่ารักแล้วคือจะเอาไปอยู่ด้วยมันก็ไม่ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าลุงเขาบอกว่า มึงมึงเอาหลานกูคือเขาที่เขาแค้นที่เขาเจ็บปวดมากในที่สุดเพราะว่าเขาอายุเจ็ดสิบเนาะ
ค่ะ
แล้ว คือสระนี้มันไม่เคยมีประวัติคนจมน้ำตายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นสระที่อยู่หน้าบ้านกับเขาที่เขาเกิดมาตั้งเกิดมาเขาก็เห็นสระนี้กันหมดแล้วอะ
ค่ะ
แต่พอศพแรกที่สังเวยสระ มันกลับเป็นคนในครอบครัวที่อยู่หน้าสระ
อื
มันเจ็บปวด
ม
มันเหมือนเขาจะต้องอยู่กับความ เห็นว่าแบบสระนี้แม่ง โทษทีนะคะสระเนี้ย มัน เอาหลานฉันไป
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ เขาก็เลย มันมันเป็นความเจ็บปวดกว่าเขาจะลืมเรื่องพวกนี้ได้อะค่ะมันก็ใช้เวลา
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างอย่างหลายๆเรื่องที่เราฟังกันรวมไปถึงเรื่องนี้ด้วยคนที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่คนตายค่ะแต่คือคนที่ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต้องระลึกถึงเรื่องนี้ตลอดและเขารักหลานเขา ผีพรายตัวนี้บอกเลย
เขาเลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะค่ะ
อืมผีพรายตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะค่ะ
ใช่ค่ะ
กรรมหนักค่ะ อ๋อตัวเองเป็นผีแล้ว
สงสารมากเลย
แทนที่จะเป็นผีพรายคุ้มครองอ๋อไม่ไม่ทำ กลับไป
ใช่ค่ะ
เอาเด็กที่ตัวเองมองว่าน่ารักไปอยู่ด้วย
ไปเป็นบริวารค่ะ
อืมไปเป็นบริวาร แต่ยังไงก็ตามนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ เอ่อถ้ามีการเล่นน้ำหรืออะไรแบบนี้ก็ก็คงจะดีกว่าค่ะถ้ามีใครไปอยู่ด้วยมีผู้ใหญ่ไปช่วยดูแลนะคะฟังเรื่องนี้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์กันค่ะ อืม
ค่ะ
โอเคค่ะคุณปอนโอ้เรื่อง ขนลุกนะเนี่ยคือไม่ได้ขนลุกเพราะว่าหนาวแต่รู้สึกว่าแบบ อินมากเลยคุณปอนเล่าดีมากเลยแล้วก็กระชับดีมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะปอนก็เกรงเพราะว่าเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่ปอนรับฝากเล่าอะค่ะที่เรื่องของคุณแก้วเนี่ย เป็นเรื่องแรกเลยปอนขออนุญาตฝากเพจได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะเป็นเพจหลอนหลังไมค์ค่ะ
เพจหลอนหลังไมค์ทางเฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็สามารถไปติดตามคุณปอนได้นะคะหลอนหลังไมค์ทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าครั้งหน้ามีเรื่องสนุกสนุกแบบนี้มาอีกมีใครฝากเล่าก็เชิญเลยนะคะคุณปอนส่งมาได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นก็อรุณสวัสดิ์นะคะคุณปอน
เช่นกันค่ะคุณเจนเดี๋ยวจะได้กลับไปนอนละโอเคค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก